โปรแกรมจิต ฟังและพูดตามในใจหรือออกเสียงก็ได้ สิบห้า นาทีทุกวัน สร้างโปรแกรมสมอง ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันโชคดีได้ทำอาชีพและงานที่ฉันรัก ฉันโชคดี ธุรกิจการงานของฉันเจริญเติบโตขาขึ้น ฉันโชคดี ธุรกิจของฉันสร้างเงินจำนวนมหาศาล ฉันโชคดี ธุรกิจการงานสร้างชื่อเสียงให้กับฉัน ฉันโชคดีมีคนรักที่ดีและซื่อสัตย์กับฉัน ฉันโชคดีที่คนรักใส่ใจฉัน ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่ดี ฉันโชคดีที่มีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ฉันโชคดีที่มีเงินจำนวนมหาศาลอยู่ในบัญชีแล้ว ฉันโชคดีที่จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้ฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันโชคดีที่คนทั่วโลกอยากโอนเงินให้กับฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่เป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโชคดีค้นพบการให้และความสงบในตัวเอง ฉันสงบในจิตใจ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันโชคดีได้มีไลฟ์สไตล์ชีวิตในแบบที่ฉันชอบ ฉันได้กิน เที่ยว ช้อปปิ้ง ในแบบที่ฉันชอบ จักรวาลส่งเสริมให้ฉันมีความสุขและร่ำรวยเสมอ จักรวาลเสกสร้างเนรมิตชีวิตทุกอย่าง ฉันโชคดีจริงๆที่ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนเก่ง มีศักยภาพ ฉันโชคดีจริงๆ รู้สึกเป็นที่รักตลอดเวลา ฉันโชคดีจริงๆ ที่ฉันสื่อสารกับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีจริงๆ มีทั้งเงินและเวลาได้อยู่กับคนที่ฉันรัก ฉันโชคดีจริงๆ ที่ฉันค้นพบตัวเอง และเคารพในตัวเองทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ทรงพลัง ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นทุกวัน ข่าวดีเข้ามาแล้ว คนดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ร่ำรวยและมีความสุข ฉันโชคดีจริงๆ ที่ได้ทุกสิ่งดีๆ ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลรักฉันที่สุด ฉันเชื่อใจจักรวาล ฉันเป็นคนโชคดีขาขึ้นตลอดไป จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกวันจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีได้ทำอาชีพและงานที่ฉันรัก ฉันโชคดีธุรกิจการงานของฉันเจริญเติบโตขาขึ้น ฉันโชคดีธุรกิจของฉันสร้างเงินจำนวนมหาศาล ฉันโชคดีธุรกิจการงานสร้างชื่อเสียงให้กับฉัน ฉันโชคดีมีคนรักที่ดีและซื่อสัตย์กับฉัน ฉันโชคดีที่คนรักใส่ใจฉัน ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่ดี ฉันโชคดีที่มีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ฉันโชคดีที่มีเงินจำนวนมหาศาลอยู่ในบัญชีแล้ว ฉันโชคดีที่จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้ฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันโชคดีที่คนทั่วโลกอยากโอนเงินให้กับฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่เป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโชคดีค้นพบการให้และความสงบในตัวเอง ฉันสงบในจิตใจ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันโชคดีได้มีไลฟ์สไตล์ชีวิตในแบบที่ฉันชอบ ฉันได้กิน เที่ยว ช้อปปิ้ง ในแบบที่ฉันชอบ จักรวาลส่งเสริมให้ฉันมีความสุขและร่ำรวยเสมอ จักรวาลเสกสร้างเนรมิตชีวิตทุกอย่าง ฉันโชคดีจริงๆที่ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนเก่ง มีศักยภาพ ฉันโชคดีจริงๆ รู้สึกเป็นที่รักตลอดเวลา ฉันโชคดีจริงๆ ที่ฉันสื่อสารกับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีจริงๆ มีทั้งเงินและเวลาได้อยู่กับคนที่ฉันรัก ฉันโชคดีจริงๆ ที่ฉันค้นพบตัวเอง และเคารพในตัวเองทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ทรงพลัง ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นทุกวัน ข่าวดีเข้ามาแล้ว คนดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ร่ำรวยและมีความสุข ฉันโชคดีจริงๆ ที่ได้ทุกสิ่งดีๆ ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลรักฉันที่สุด ฉันเชื่อใจจักรวาล ฉันเป็นคนโชคดีขาขึ้นตลอดไป จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกวันจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีได้ทำอาชีพและงานที่ฉันรัก ฉันโชคดีธุรกิจการงานของฉันเจริญเติบโตขาขึ้น ฉันโชคดีธุรกิจของฉันสร้างเงินจำนวนมหาศาล ฉันโชคดีธุรกิจการงานสร้างชื่อเสียงให้กับฉัน ฉันโชคดีมีคนรักที่ดีและซื่อสัตย์กับฉัน ฉันโชคดีที่คนรักใส่ใจฉัน ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่ดี ฉันโชคดีที่มีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ฉันโชคดีที่มีเงินจำนวนมหาศาลอยู่ในบัญชีแล้ว ฉันโชคดีที่จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้ฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันโชคดีที่คนทั่วโลกอยากโอนเงินให้กับฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่เป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโชคดีค้นพบการให้และความสงบในตัวเอง ฉันสงบในจิตใจ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันโชคดีได้มีไลฟ์สไตล์ชีวิตในแบบที่ฉันชอบ ฉันได้กิน เที่ยว ช้อปปิ้ง ในแบบที่ฉันชอบ จักรวาลส่งเสริมให้ฉันมีความสุขและร่ำรวยเสมอ จักรวาลเสกสร้างเนรมิตชีวิตทุกอย่าง ฉันโชคดีจริงๆที่ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนเก่ง มีศักยภาพ ฉันโชคดีจริงๆ รู้สึกเป็นที่รักตลอดเวลา ฉันโชคดีจริงๆ ที่ฉันสื่อสารกับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีจริงๆ มีทั้งเงินและเวลาได้อยู่กับคนที่ฉันรัก ฉันโชคดีจริงๆ ที่ฉันค้นพบตัวเอง และเคารพในตัวเองทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ทรงพลัง ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นทุกวัน ข่าวดีเข้ามาแล้ว คนดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ร่ำรวยและมีความสุข ฉันโชคดีจริงๆ ที่ได้ทุกสิ่งดีๆ ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลรักฉันที่สุด ฉันเชื่อใจจักรวาล ฉันเป็นคนโชคดีขาขึ้นตลอดไป จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกวันจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีได้ทำอาชีพและงานที่ฉันรัก ฉันโชคดีธุรกิจการงานของฉันเจริญเติบโตขาขึ้น ฉันโชคดีธุรกิจของฉันสร้างเงินจำนวนมหาศาล ฉันโชคดีธุรกิจการงานสร้างชื่อเสียงให้กับฉัน ฉันโชคดีมีคนรักที่ดีและซื่อสัตย์กับฉัน ฉันโชคดีที่คนรักใส่ใจฉัน ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่ดี ฉันโชคดีที่มีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ฉันโชคดีที่มีเงินจำนวนมหาศาลอยู่ในบัญชีแล้ว ฉันโชคดีที่จักรวาลส่งเงินก้อนใหญ่ให้ฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ฉันโชคดีที่คนทั่วโลกอยากโอนเงินให้กับฉันทุกวัน ฉันโชคดีที่เป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโชคดีค้นพบการให้และความสงบในตัวเอง ฉันสงบในจิตใจ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันโชคดีได้มีไลฟ์สไตล์ชีวิตในแบบที่ฉันชอบ ฉันได้กิน เที่ยว ช้อปปิ้ง ในแบบที่ฉันชอบ จักรวาลส่งเสริมให้ฉันมีความสุขและร่ำรวยเสมอ จักรวาลเสกสร้างเนรมิตชีวิตทุกอย่าง ฉันโชคดีจริงๆที่ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนเก่ง มีศักยภาพ ฉันโชคดีจริงๆ รู้สึกเป็นที่รักตลอดเวลา ฉันโชคดีจริงๆ ที่ฉันสื่อสารกับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันโชคดีจริงๆ มีทั้งเงินและเวลาได้อยู่กับคนที่ฉันรัก ฉันโชคดีจริงๆ ที่ฉันค้นพบตัวเอง และเคารพในตัวเองทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจทรงพลัง ฉันประสบความสำเร็จขาขึ้นทุกวัน ข่าวดีเข้ามาแล้ว คนดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ร่ำรวยและมีความสุข ฉันโชคดีจริงๆ ที่ได้ทุกสิ่งดีๆ ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลรักฉันที่สุด ฉันเชื่อใจจักรวาล ฉันเป็นคนโชคดีขาขึ้นตลอดไป จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกวันจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ